สวัสดีค่ะสวัสดีครับ,รบผมนายชานัตอนันทปัญญัสุดครับของปัจจุบันและความแตกต่างทางค,ความคิดค่ะครับผมและชุดสุดท้ายนะครับร้อยใจสามัคคีครับซึ่งใช้การแสดงประกอบเพลงแสดงให้เห็นว่าโลกเราในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ตลอดเวลาแน่นอนว่าเมื่อมีความแตกต่าง ตรงนั้นก็ต้องมีความแตกต่างทางความคิดใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่าความต่างนั้นเป็นสิ่งสวยงามพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขครับผมใช่แล้วล่ะค่ะตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกทท่านคงอยากที่จะชมการแสดงแล้วขอเชิญพบกับการแสดงของนักเรียน,น oh s <S ชั้นม .4 ในชื่อชุดว่าวิถีอารยะคีตาสมัยร้อยใจสามัคคีค่ะเชิญรับชมครับ time you turn around, you're screaming my name. What's honey you, sexy? When I grow up, I wanna be a famous. I wanna be a star. 呼び出せた願いかけた SOS はマジだほらまさにここで素直じゃなきゃ何か願うなら君と恋に落ちた人ように feeling like P. Diddy. Hey, Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. That's before up. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. Don't stay. I don't think that I can stop hey. Pick it up, let it drop in my cup, sip it up Oh no, I'll never stop